ผมก็มาร่วมทำโชว์ให้กับ Lazada นะครับผมเราก็มีสองโชว์ด้วยกันนะครับผมทั้งเพลงคู่แล้วก็โชว์รวมทั้งหมด
รวมกับพี่เวียค่ะ อีกโชว์หนึ่งเป็นโชว์น่ารักน่ารักรวมกับศิลปินทุกๆคนค่ะ
ครับ ครับ ครับวันนี้ก็ถือว่ามันดีนะครับผมสิบเอ็ด สิบเอ็ด
ใช
โหลด่ลดเยอะมากลดทุกอย่าง
ลดกระหน่ำเราต้องช็อปแล้ววันนี้
ใช่แล้วต้องช็อปกันครับ
ได้ลองเพลงแบบคู่ของคู่กันเป็นไงบ้าง
ดีครับน่ารักดีแล้วคือก็ถ้าเกิดเพลงคู่มันก็จะได้แบบ feel แบบโรแมนติกหน่อยอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดเป็นเพลงรวมก็จะสนุกสนานน่ารักอะไรเงี้ยครับ
อืม ใช่ค่ะ
โอ้ซ้อมน้อยมาก
ซ้อมเมื่อวานค่ะเมื่อวาน
ครับน้อยมาก
วันเดียวประมาณสองชั่วโมงสองสองชั่วโมงค่ะ
ครับ ประมาณสองชั่วโมงได้ครับ
อืม
วันนี้สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดโดนอะไรไปบ้างคะเรา
ตอนนั้น
ตอนนี้ดูไว้หลายอย่างค่ะ ตู้เย็นรองเท้าอะไรอย่างเงี้ย
ตู้เย็นเลยเหรอ
ตู้เย็นเลยเหรอลูก
ตู้เย็น
อยากได้ตู้เย็นใหญ่
เราเป็นสายช็อปกันไหมคะสองคนใครช็อปหนักกว่ากัน
ๆ น่าจะมุกนะคะ
<laughs> ครับยังบ้างครับบ้างถ้าเกิดมีของที่เราอยากได้อะไรเงี้ย
ชอบช็อปออนไลน์อะไรอย่างงี้ไหมคะ
บ้างครับ
ก็
ช็อป
อะไรนะครับ
ช็อปออนไลน์
ออนไลน์
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ค่ะหนูถ้าตัวมุกก็เป็นคนช็อปออนไลน์ตลอดไม่ไม่ค่อยแบบไปซื้อเองเท่าไหร่ก็จะแบบสั่งออนไลน์เป็นหลัก
ยังไงฝากเลยค่ะแบบยังยังเหลืออยู่ยังเหลือเวลาสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดใครยังไม่ได้ช้อปปิ้งให้รีบช็อปเนาะ
ฝากฝากเชิญหน่อย อ่า ลาซาด้าครับ
รีบเลยครับเพราะของรถแบบนี้เนี่ยมันมันมี
น้อยอ่ะนานๆทีคือสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดแล้วคือยิ่งเดือนนี้วันนี้อ่ะลดเยอะมาก
น้อยวันเนี่ย <laughs> ครับ เยอะใช่
คือถ้าพลาดนี่ก็คือแบบเสียดายมากๆค่ะอยากให้อยากเชิญชวนทุกคนมาช็อปกันเยอะๆค่ะ
อื
โอเค
ม
อ่ะช่วงนี้เหมือนเราควงกันรับทรัพย์ถี่หน่อยนะ
อ่ะ รับทรัพย์เออ
ครับ ดีครับจ้างได้อีกเรื่อยๆครับผม
ก็
เออ
ก็
ให้เรามาเจอกันเรื่อย
ก็ดีค่ะมีมีโอกาสที่ดีก็แบบมีหลายๆคนก็ให้เราไปออกงานด้วยกันค่ะก็
ที่จริงงานคู่มันมีติดติดต่ออะไรมาค่อนข้างเยอะไหมเข้มมุก
มีมาเรื่อยๆค่ะ
ๆเรื่อยๆครับส่วนใหญ่จะเข้ามาเรื่อยๆเลย
แต่บางทีมันก็ชนด้วยเวล
อืมตารางงาน
ยาว
า
คู่กันยาวถึงปีหน้าเลยไหมคะ
ยังนะคะมันก็ค่อยๆค่อยๆมาทีละอันทีละอันถ้าแบบเวลามันตรงกันได้อย่างเงี้ยมันก็มันก็โอเคค่ะ
ครับ ได้ไปด้วยกัน
ใช่
อืม
แต่ก็จะมีละครจะเปิดกล้องแล้วครับ
ใช่
แต่ก็ได้เจอเรื่อยๆน่าจะเจอทุกวันเลยครับ
อืมดีไหมคะเจอกันทุกวัน
เป็นไงบ้างคะ
ดีครับ
ดีค่ะก็ดีค่ะ
เออ
เอาพอมาเล่นคู่กันอีกเป็นยังไงบ้างคะพอรู้ว่าจะได้มาเจอ
โชคดีครับเราเราไม่ต้องแบบละลายพฤติกรรมอะไรกันเยอะเพราะว่าเราเราผ่านเราอยู่ด้วยกันมาเป็นปีแล้วอะในในละครโซเวลีอะไรเงี้ยแล้วก็มาเปิดเรื่องใหม่เราได้เจอกันมันก็ค่อนข้างที่จะเข้าทางเข้าเข้าใจทางของกันและกันมากขึ้นครับ
อืม
<laughs> ใช่ค่ะ
ล่าสุดก็เพิ่งปล่อยภาพ fitting ไปเนาะ
เออ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ค่ะเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซค่ะ
แฟนๆก็กรี๊ดกร๊าดตั้งแต่เห็นภาพเลย
เออพูดกัน
ใช่ character นี้แฟนๆน่าจะชอบค่ะเป็นแบบ comedy เป็นแบบ
ครับไม่เครียดไม่เครียด
ไม่เครียดใช่ค่ะ
อืม
เรื่องราวมันจะเป็นยังไงบ้าง
มันเปลี่ยนเอออะไรจากเดิมไหม character ของของเรา
มันมันสนุกสนานมากขึ้น มันก็จะฉีกจากที่เราเคยเล่นมาไม่ว่าจะเป็นบู๊เป็นเป็นดราม่าโรแมนติก อันนี้ก็จะเป็นแบบ comedy โรแมนติก
comedy ใช่
ใช่ครับก็จะมีจังหวะแบบโบ๊ะบ้าหน่อย แล้วก็อยู่โซนโซนบ้านตัวเองโซนภาคอีสานอะไรเงี้ยครับ
ของมุกเรายังไง
ของมุกก็เป็นแนวสะใภ้ไฮโซค่ะเราก็เป็น
อะไรจากโซ่มีอะไรไหม
ครับ
เป็นเหมือนหญิงจากเมืองกรุงมาแบบหนีแม่ไปต่างจังหวัดแล้วก็ไปเจอเขาอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบทะเลาะกันเห็นหน้ากันแบบเหม็นหน้าตั้งแต่ครั้งแรกที่เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อ่ะอย่างตอนนี้แบบมีทั้งงานละครงานอีเวนต์งานคู่รับทรัพย์กันเยอะหลายคนบอกว่าเอ๊ะเราไปแบบมูอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
จริงๆก็เราก็ทำบุญกันนะคะเป็นแบบ
ครับส่วนใหญ่จะเป็นเน้นไปเรื่องแบบทำบุญ
ใช่ทริปทำบุญ
แต่ทำบุญในวัดที่ดังๆอะไร
เออก็คือ
เรียกว่าตามตามแบบว่าตามที่เขา
ก็คือ
ครับ
ตามตามที่เขาบอ
ฮิตกัน
ครับ
กว่าเออนี่ดีเสริมอะไรเข้าไป
ใช่เราเราก็ลองไปดูครับลองไปดูลองไปทำดูเราก็ศรัทธาสิ่งพวกนี้อยู่แล้ว
อืมใช่ค่ะ
ก็คือชวนกันไปแพ็คคู่
ถ้าเกิดมีเวลา
แพ็คกลุ่มเลยอะ
ถ้าเกิดมีเวลาที่มันตรงกันอะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะชวนกันเป็นกรุ๊ปเป็นแก๊งเป็นกวนไปอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าเรามาทางสายมูเหมือนเชื่อเหมือนกันว่าเออขอแล้วมันจะส่งเสริมเรื่องงาน
จริงๆเราก็ตัวมุกมุกก็ไปไหว้เป็นเหมือนสิริมงคลให้กับตัวเองค่ะมุกก็แบบขอพรเฉยๆจะมุกไม่ค่อยได้บนอะไรเท่าไหร่ใช่ขอพรเป็นหลัก
นอกจากเรื่องงานขอเรื่องอะไรอีกไหมคะ
เออเน้นขออะไรไหมครับ
<laughs> ส่วนใหญ่ก็เป็นงานครับเป็นงานมันยังอยู่ในวัยที่กำลังทำงานกันอยู่ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นทำงานครับ
อืมอืม
ของานคู่กันต่อไปไง
คู่กัน
ครับจะดีมากๆครับ
อ๋ออะไรคู่คู่กันเงี้ยเหรอ
ครับใช่แล้วครับผม
เอออย่างอย่างมุกเขาแค่ขอเฉยๆอย่างอย่างเข้มเราไปหนักขนาดไหนเราบน
งาน ไม่
อะไร
เออ
ไม่ค่อยบนครับเราก็จะไปหาที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของเราเองมันก็ได้ทำบุญมันก็เหมือนได้ได้เกลาจิตใจเราไปด้วยได้ไปสถานที่แต่ละสถานที่ที่เราไปทำบุญมันก็ค่อนข้างที่จะสวยด้วยแล้วก็จะมีของขึ้นชื่อตามจังหวัดต่างๆเราก็ไปหาช็อปของกินของใช้อะไรอย่างเงี้ยครับที่เป็นของขึ้นชื่อในจังหวัดนั้นๆที่เราไปครับส่วนใหญ่ก็ไปขอทำบุญ
มีอย่างอื่นไหมคะเช่นแบบไปทำบุญบางคนมาสายนี้แล้วอาจจะพกแบบของขลัง
เออ ของขลังติดตัว
มาทางสาย
ของขลัง
มีไหม
ส่วนใหญ่ส่วน
ของขลัง
ต้องพี่ผู้จัดการแล้ว
<laughs> ส่วนใหญ่
คนคนนี้มีเต็มกระเป๋าเลยค่ะ
ครับได้มาโดยบังเอิญครับ
อืม
มันมันก็เขาก็เลือกเราอะของพวกนี้ครับก็ก็ได้มาโดยบังเอิญหลวงพ่อให้บ้างหลวงพี่ให้บ้าง
อืม
ทุกที่ที่เราไปทำก็ก็จะมีทุกคนให้มาบ้างอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้บูชาแต่แต่ก็ได้รับมาโดยบังเอิญจะเป็นของที่ดีๆทั้งนั้นครับ
อืมเชื่อคุณเชื่อไหมว่าแบบเออมันจะมีส่วนให้เราแบบว่าโด่งดังอย่างทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ มันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามั่นใจมากขึ้นมากกว่าให้เรามันมันคือที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของเราถ้าเกิดว่ามีมันก็ถ้าเกิดในเรื่องดูแลในเรื่องของเอ่อแคล้วคลาดปลอดภัยอะไรเงี้ยเราก็จะสบายใจในการขับขับขี่หรือว่าไปทำงานต่างๆอะไรเงี้ยถ้าเกิด
เร็วๆนี้มีชวนกันไปไหนอีกไหมคะ
เร็ว
เขาเขาอยากไปถ้ำนาคาอยากไปบ้านผม อืมเดี๋ยวจะชวน
เราอยากอยากไปถ้ำหรือ
เขาเขาจะไป
เรา
อยากไปบ้าน
เขาจะไปบ้านไปถ้ำครับ
อยากไปบ้าน
<laughs> มันใกล้กัน
อ๋อ
มันใกล้กันก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสเราจะอาสาเป็นไกด์ให้
เออ
จะพาเขาไปบ้านเลยไหม
แล้วเออใช่
ไป
ไหนๆก็ไปแบบเออถ้ำนาคาแล้วให้ให้ไหม
ถ้าเออไปเที่ยวแนะนำอะไรอย่างเงี้ยไหม
คุณตาอยากไปไหม
เออ
นะ
อยากไป
ไปหา ตายาย
ไปได้
เออ
<laughs> ถ้าว่างก็ไปได้ค่ะ
เออ
ต้องถามความสมัครใจเขาก่อนแต่ว่าแต่มันอยู่ใกล้แล้วคุณตาถ้าเกิดว่าเรามี
ถ้าไปแบบ
แก๊งหรือว่าอะไรไปทำบุญที่บ้านก็จะทำกับพงกับข้าวไว้รออะไรเงี้ยอาหารที่ขึ้นชื่อที่บ้านอย่างเงี้ยครับ
เตรียมแผนว่าจะพาเขาไปเที่ยวไหนบ้างไหมคะ
จะพาเขาไปเที่ยว
จริงๆที่บ้านผมมาสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากทั้งน้ำตกทั้งถ้ำทั้งสถานที่ท่องเที่ยวมีเยอะมากเยอะมากจริงๆก็อยากจะพาไปถ้าเกิดว่าเรามีเวลาเราก็อยากพาไปให้ครบเลย
อืมจะจะแบบพาไปแบบเปิดตัวเปิดตัวอะไรอย่างนี้เลยไหมคะ
อุ้ยใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆไม่
เออ
ผู้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แบบว่าทางบ้านเข้มมีแบบว่าเอ้ยอยากเจอนางเอกในจอของ
ไม่ขนาดนั้นนะ
อืม
หลานของลูกอะไรเงี้ยมีไหม
จริงๆได้มาเจอแล้วครับเจอที่กองอะไรเงี้ยคุณตาคุณยายมาจากต่างจังหวัดก็จะมาหาที่กองอย่างเราไปถ่ายที่โคราชอย่างเงี้ยเราก็จะได้เจอกัน
บอกว่าไงคะสวยไหมสวยไหมในจอ
เขาว่าไงบ้างคะ
ทำไมทำไมตัวเล็กจัง <laughs> เออตัวเล็กน่ารักน่ารักไม่เตี้ยไม่เตี้ยแต่เพียงแค่แบบเป็นผู้หญิงดูแบบน่ารักอ่ะ
เตี้ยนั่นเอง
เออที่เจอคือคุณยายเหรอคะ
แล้วมุกล่ะ
อะไรนะ
ที่เจอคือคุณตาคุณยาย
คุณตาคุณยายครับตาคุณยายนานๆทีจะขึ้นมาพักผ่อนอะไรเงี้ย
เออ เออมีเชียร์ไหมคะอยากเป็นหลานอยากให้เป็นหลานสะใภ้อะไรเงี้ย
ฮะ เขาบอก
โอ้โหเชียร์ไกลจังเลยค่ะ
<laughs> อยากให้ทำงานช่วยกันทำงานครับทำงานไปก่อน
ค่ะ ใช่ทำงาน
แล้ว
มีถามหรือ
ไปก่อน
มุกล่ะคะเจอเขาเก่งไหมเจ
แบบฝากให้ดูแล
เกรงไหม
อย่า
เจอเจอเข้มหรือว่าเจอ
เจอย่า
เออเจอย่า
ปู่ย่า
อ๋อเจอที่กองค่ะตอนนั้นเหมือนเขาแวบแวบมาหาเข้มก็มีโอกาสได้ไหว้ไหว้นิดหน่อยค่ะแล้วก็
ครับ เอาเสบียงมาส่งครับ
ใช่ ตอนนั้นก็ถ่ายถ่ายเลยไม่ได้แบบมีโอกาสได้คุยกันเท่าไหร่
พี่เข้มแนะนำน้องว่าไงคะ
ครับนี่นางเอกของผมครับ <laughs> บอกนี่นางเอกของผม
อ๋อ โอเค
โอเคนะโอเค
โอเค
ขอบคุณครับ
ค่ะ